จักรวาลกำลังจะส่งใครมาให้คนโสด ขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณคนโสดที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน แปดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เก้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ The Fool พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ แล้วก็แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุไฟ พลังงานของคนโสดจริงๆนะคะ โสดขี้เหงา โสดอยู่ไกลบ้านนะคะ โสดต่อสู้ตามลำพัง แต่ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีตัวเลือก มีทางเลือกเข้ามาให้เลือกเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใคร หรือว่าคนที่เข้ามาอาจจะไม่ตรงสเปคตรงใจสักเท่าไหร่ มีพลังงานของความเหงา ความเศร้า ความเบื่อเบื่อเซ็งๆอยู่เหมือนกันนะคะ พลังงานของความโดดเดี่ยว ความห่างไกล รอคอยคนที่ใช่นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าจักรวาลกำลังจะส่งใคร มาให้กับคุณนะคะ จักรวาลกำลังจะส่งใครมาให้คุณ คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เก้าดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม Justice พลังงานของคนราศีตุล Temperance พลังงานของคนราศีธนู มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่ชัดเจนจริงใจนะคะ ตรงไปตรงมา มีความยุติธรรม ไม่ชอบการโกหก แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรทำจริง พูดเก่ง เจรจาเก่ง โน้มน้าวใจคนเก่ง คำพูดคำจาน่าเชื่อถือ น่าดึงดูดใจก็ได้ มีพลังงานของความห่างไกล ข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ ข้ามจังหวัดกว่าจะได้มาพบมาเจอกัน พลังงานของเขาก็เป็นคนโสด โสดรอคอยที่จะพบเจอใครบางคน พลังงานของคุณทั้งคู่ ไม่ใช่คนโสดสนิททั้งคู่เลยนะคะ โสดไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้เปิด พลังงานของเขาก็มีความกล้ากล้ากลัวกลัว มีความคิดมาก อยากได้คนที่จริงใจ อยากได้คนที่ชัดเจน แม้จะเป็นคนพูดเก่งเจรจาเก่งเข้าสังคมเก่งยังไงก็ตาม แต่ก็เป็นคนที่มองหารักแท้นะคะ แล้วก็ไม่ชอบรักเผื่อเลือก เพราะเป็นคนที่จริงจัง เป็นคนที่ตั้งใจจริง ไม่ว่าจะเรื่องราวไหนในชีวิต เป็นคนที่ไม่ล้อเล่น โดยเฉพาะกับความรักกับความรู้สึกนั่นเองนะคะ พลังงานของคุณเป็นเหมือนคนโสดขี้เหงา แต่ของเขาเหมือนกับคนโสดที่กลัวความผิดหวัง กลัวความไม่ชัดเจนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณกับเขาจะได้พบเจอกันยังไงนะคะ หรือว่าอีกนานไหมที่จะได้พบได้เจอกันนะคะ The Empress นะคะ ความสุข ความสมหวัง ความชัดเจนนะคะ หากว่าคุณได้พบได้เจอกับเขา คุณจะรู้สึกดีกับเขามากๆ รู้สึกตกหลุมรัก แล้วก็หลังจากที่ได้พบได้เจอกัน คุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเติมเต็ม ได้พบเจอกับชิ้นส่วนหรือว่าจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปนั่นเองนะคะ เร็วๆนี้นะคะ ได้พบได้เจอกันแน่นอน แล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากๆด้วยนะคะ พลังงานสวยมากมาทั้ง The Empress แล้วก็สองถ้วยคู่แท้ คนที่ใช่ พรหมลิขิตนำทางนำพาตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบแรกเจอ รู้สึกถูกอกถูกใจ พูดคุยกันถูกคอ เหมือนกับรู้จักกันมานานด้วยนะคะ มีความจริงใจไว้เนื้อเชื่อใจได้นะคะ คนคนนี้สามารถพัฒนาต่อยอดเป็นคนรักเป็นความรัก เป็นคนในครอบครัวได้นะคะ แล้วก็ The Moon นะคะ ความกลัว ความไม่กล้า ความคิดมากนะคะ กลัวว่าจะเหมือนกับคนที่ได้พบเจอคนที่ใช่แล้วกลัวการพลัดพราก กลัวว่าเขาจะไม่ใช่ มีความกลัวเกิดขึ้นในความรัก ในความสัมพันธ์ หรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆเรียนรู้กันจนมั่นใจกันและกันก็ได้ แต่ว่าพลังงานความมั่นใจความเชื่อใจเกิดขึ้นแน่นอน ความจริงใจด้วยนะคะ วันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักของคุณทั้งคู่ คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน ฟ้ากำลังจะส่งคนที่ใช่นะคะ คู่แท้ของคุณมาให้พบเจอกับคุณ เร็วๆนี้คุณจะได้พบได้เจอกับเขา หลังจากที่ได้พบได้เจอกันจะรู้สึกถูกตาถูกใจต้องตาต้องใจตรงสเปค พูดคุยกันถูกคอนะคะ แล้วก็จะค่อยๆเรียนรู้ ยิ่งรู้จักยิ่งรักกัน ยิ่งรู้จักยิ่งขาดกันไม่ได้ ยิ่งรู้จักยิ่งอยากจะมีกันและกัน จนไม่อยากจะพลัดพรากจากกันเลยนั่นเองนะคะ